ครับจากทีมงานของลูกเจ้าพ่อไฟครับนะฮะ เขาบอกวันนี้แจกไม่หมดแสนไม่กลับบ้าน เด็กวัดไดชีก็เอาแล้ว อ่าร วยรวยรวย นี่แหละครับเขาบอกรวยแล้วกลับมาบ้านเกิด คุณสองแสนเขานำโรงทานมาเลี้ยงด้วย เอาเหรอ อ่า น้องจำชื่อน้องก็ไม่ได้ โอ้โหเอาเอามาต่อ ครับทางด้านนี้ลูกเจ้าพ่อไฟ
ตรง
หกชั้นชายหกชั้นเหยียบหัวตัวสี่
ขวา
นะครับ
ไปเดียว
ขอบคุณท่านธวัชชัยทองสีมา เจ้าของรถนำมาโฆษณาตลอด
ไปเดียวเดี๋ยว ซ้ายวาง แบ่งหน่อยน้ำหนัก ขวาวางจิกจัดการตั้งอย่างเดียว
ครับแล้วก็วนไป
ตัวตีในจังออกสองน้อง ได้ ขวายืนไปดีเดียว ยืนไปนั่งมา
สง่างามครับลูกเจ้าพ่อไฟ
เก่งออกน้องน้องเขาตีนิ่ง นิ่งแล้วนะ เดี๋ยวไหลตามมารับเปลี่ยนจับยกสอง วางบ่าซ้าย ขวาเก็บซ้ายขวาเดี๋ยวเก่งตัวไหลมา
ภาษาบ้านๆก็บอกว่าหกชั้นเหยียบหัวตัวสี่ชูตัวยอด เอาให้อยู่นะครับมาวินมาแววนะครับ ใจเย็นๆใจเย็นๆเอ้ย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 ตบมือดังๆเป็นกำลังใจครับลูกเจ้าพ่อไฟครับ <laughs>